ขอต้อนรับสู่ Wayward Pines เมืองที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมและเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนในเมืองจะได้รับบ้าน อาหาร และเงินไปแบบฟรีๆ แต่นั่นกลับต้องแลกมาด้วยการที่พวกเขาต้องห้ามถาม ห้ามสงสัย และห้ามออกไปจากเมืองเป็นอันขาด ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง โปรดีๆแบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ในการสมัคร ใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆ สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง MINUTE ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลยทุกๆสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อีธานคือเจ้าหน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมายให้ออกตามหาตัวเจ้าหน้าที่อีกสองคน ที่จู่ๆก็หายตัวไปอย่างลึกลับ เบาะแสทั้งหมดชี้ไปที่เมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับไอดาโฮ เขาและคู่หูกำลังเดินทางไปที่นั่นเพื่อสืบสวน แต่ว่าจู่ๆรถบรรทุกคันหนึ่งก็พุ่งเข้าชนรถของพวกเขาเข้าอย่างจัง อีธานตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในเมืองที่ชื่อว่า Wayward Pines พยาบาลที่ชื่อแพมเข้ามาตรวจดูอาการหลังจากที่อีธานได้สติ เธอบอกกับอีธานว่าคู่หูของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุ อีธานรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด โรงพยาบาลนี้มันเงียบมาก จนเหมือนกับว่าไม่มีคนอยู่เลยสักคน เขาถามแพมเกี่ยวกับเรื่องนี้ พยาบาลหญิงตอบเขาด้วยรอยยิ้ม ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลย ชาวเมืองของที่นี่ไม่มีใครเลยสักคนที่เคยป่วยหรือบาดเจ็บ อีธานพยายามที่จะติดต่อครอบครัว แต่แพมกลับบอกว่าโทรศัพท์และของทั้งหมดของเขา มันอยู่ที่ในอำเภอ ที่หน่วยสืบราชการลับในซีแอตเทิล เจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับภรรยาของอีธานที่ชื่อว่าเทเลซาเกี่ยวกับอุบัติเหตุ พวกเขาพบร่างของเจ้าหน้าที่อีกคน แต่กลับไม่เจอแม้แต่ร่องรอยของอีธาน เทเลซารู้สึกเสียใจและกังวลเป็นอย่างมากหลังได้รู้ข่าว เธอบอกเรื่องนี้กับเบน ผู้เป็นลูกชายด้วยน้ำเสียงสั่นคลอน กลับมาที่โรงพยาบาล อีธานพยายามที่จะขอแพมใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อครอบครัว แต่พยาบาลหญิงกลับคอยบ่ายเบี่ยง และเปลี่ยนประเด็นไปในทุกครั้ง อีธานรู้สึกรำคาญ จนตัดสินใจที่จะออกไปจัดการเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเอง อีธานเดินออกมาเรื่อยๆตามเมือง เขาเข้าไปในบาร์และได้เจอกับบาร์เทนเดอร์หญิงที่ชื่อว่าเบเวอร์ลี่ เธอให้เขายืมโทรศัพท์ อีธานรีบโทรหาภรรยาของเขาในทันที แต่สายมันกลับไม่ว่าง และตัดไปที่ระบบฝากข้อความอยู่ทุกครั้ง เบเวอร์ลี่ยื่นกระดาษที่มีชื่อของเธออยู่เอาไว้ให้กับอีธาน เธอบอกว่าเขามาหาเธอได้ตลอด ถ้าต้องการความช่วยเหลือ อีธานออกมาจากลาน เขาเดินไปเรื่อยๆตามถนน มีบางอย่างที่ผิดปกติ อีธานพบว่าเสียงจิ้งหรีดที่ดังออกมามันไม่ใช่ของจริง แต่เป็นเสียงที่เปิดมาจากลำโพง เขารู้ได้ทันทีว่าเมืองนี้มันมีบางอย่างที่แปลกๆ เมื่อไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน อีธานเลยตัดสินใจไปตามที่อยู่ที่บาร์เทนเดอร์สาวให้เขาไว้ แต่เมื่อไปถึงที่นั่นกลับกลายเป็นบ้านที่ถูกทิ้งร้าง อีธานเดินเข้าไปในนั้นได้ได้เจอกับสิ่งที่เขาไม่คาดคิด มันคือร่างที่เน่าเปื่อยของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่หายตัวไป อีธานรีบไปหานายอำเภอเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เขากลับดูจะไม่สนใจ และเอาแต่ถามว่าอีธานมาอยู่ที่เมืองนี้ได้ยังไงนายอำเภอยังคงบ่ายเบี่ยง และไม่สนใจในสิ่งที่อีธานพูด ไม่ต่างกับนางพยาบาล อีธานพยายามขอโทรศัพท์กับของของเขาคืน แต่นายอำเภอกลับหัวเราะ และบอกว่าเขาไม่ได้เอาของอะไรไปทั้งนั้น อีธานใช้โทรศัพท์ที่สำนักงานของนายอำเภอ ติดต่อไปหาสำนักงานกับครอบครัว แต่มันกลับตัดเข้าระบบฝากข้อความทุกครั้งเหมือนอย่างเคย อีธานที่สับสนและหมดหวัง ตัดสินใจกลับไปที่บาร์เพื่อคุยกับเบเวอร์ลี่ แต่เขากลับต้องงงเข้าไปใหญ่ เมื่อเจ้าของบาร์บอกกับเขาว่าที่นี่ไม่เคยมีบาร์เทนเดอร์ที่ชื่อว่าเบเวอร์ลี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อีธานพยายามเค้นคำตอบจากเจ้าของร้าน แต่เขากลับถูกจัดการและนำตัวกลับไปที่โรงพยาบาล จิตแพทย์เข้ามาและบอกกับอีธานว่าอุบัติเหตุทำให้สมองของเขามีเลือดออก นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาดูกังวล และคิดมากเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ อีธานพยายามบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น เขาถูกฉีดยาระงับประสาท และกำลังจะถูกนำตัวไปผ่าตัดสมอง โชคดีที่เบเวอร์ลี่เข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทัน เธอพาตัวเขาเข้ามาหลบในบ้านร้าง เบเวอร์ลี่บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่อีธานพบถูกจัดการเพราะพยายามที่จะหลบหนี เธอบอกว่าตัวเองติดอยู่ที่เมืองนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือก็คือ หก เดือนก่อน อีธานสับสนมากว่าเบเวอร์ลี่พูดอะไรกันแน่ นี่มันปี สองพันสิบสี่ หลายชั่วโมงผ่านไป อีธานตื่นขึ้นมาและพบว่าเขาอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียว เขากลับไปที่เมือง และได้พบเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หน้าตาเหมือนกับเจ้าหน้าที่อีกคนที่หายตัวไป เธอชื่อว่าเคท ดูเหมือนว่าตอนนี้เคทจะมีสามีไปแล้ว เขากดกริ่งที่หน้าบ้านของเคท ตอนแรกเคทก็ทำเหมือนกับว่าเธอไม่รู้จักกับอีธาน แต่พอเห็นว่าอีธานมั่นใจและรู้ดีว่าเธอเป็นใคร เคทก็ยอมที่จะพูดความจริงบางอย่างออกมา พวกเขามองเราอยู่ อีธานมองไปเห็นกล้องวงจรปิดที่ซ่อนอยู่หลังพัดลม เคทบอกว่าเธออยู่ที่นี่มา สิบสอง ปีแล้ว นี่มันไม่ตรงกับข้อมูลที่อีธานได้รับ มันเป็นไปไม่ได้เลย นั่นเพราะอีธานเพิ่งจะเจอกับเคทเมื่อห้าสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนที่เธอจะหายตัวไป เมืองนี้มันมีบางอย่างที่แปลกไปจริงๆ อีธานพยายามที่จะถามคำถาม แต่เคทกลับไล่ให้เขากลับไปโดยบอกว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย อีธานคิดว่านี่มันไม่ปกติแล้ว เขาขโมยรถและพยายามที่จะออกไปจากเมืองบ้าๆนี้ น่าแปลกที่ไม่ว่าเขาจะพยายามขับไปทางไหน ทุกเส้นทางก็พาเขาย้อนกลับมาที่เมืองเหมือนกันหมด อีธานลงจากรถและวิ่งเข้าป่าไป เขามาเจอเข้ากับกำแพงคอนกรีตหนาขนาดยักษ์ที่มีรั้วไฟฟ้ากั้นอยู่รอบ มันถูกสร้างล้อมรอบทั้งเมืองเอาไว้ ป้ายที่ติดอยู่เตือนให้เขากลับไปที่เมืองซะ ถ้ายังอยากรอด อีธานกลับไปที่รถและพยายามที่จะหาทางออกอื่น นายอำเภอเข้ามาจับตัวเขา มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขับจักรยานผ่านมา พวกเขาตะโกนบอกกับอีธานว่าอย่าพยายามที่จะหนี นั่นคือกฎข้อแรกของเมือง อีธานถูกปล่อยตัวไปหลังถูกตักเตือน เขาถูกสั่งให้อยู่แต่ในโรงแรมนับจากนี้ อีธานหนีออกไปทันทีที่มีโอกาส เขากลับมาที่บ้านร้าง ที่เขาได้เจอกับร่างของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่หายตัวไป มีสมุดโน้ตเล่มหนึ่งถูกซ่อนเอาไว้ แต่ก่อนที่อีธานจะหยิบมัน นายอำเภอก็ตามมาเจอตัวเขาซะก่อน อีธานถูกสั่งให้กลับเข้าไปในเมือง นี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย อีธานกลับไปที่บาร์และได้เจอกับเบเวอร์ลี่ เขาบอกเกี่ยวกับเรื่องของร่างเจ้าหน้าที่ที่เขาพบ เบเวอร์ลี่เร่งเสียงเพลง และบอกให้อีธานมาเต้นกับเธอ เบเวอร์ลี่บอกว่าพวกเขาต้องคุยกันให้เงียบที่สุด มีไมโครโฟนถูกติดไว้รอบลาน เบเวอร์ลี่บอกว่าเธอเองก็เคยพยายามที่จะหนีไปจากเมืองบ้าๆนี้ เธอกับเจ้าหน้าที่ที่หายตัวไปร่วมมือกัน แผนการหลบหนีมันอยู่ในสมุดโน้ตที่อีธานพบ โชคร้ายที่เจ้าหน้าที่คนนั้นถูกจับได้ เขาถูกจัดการไปในทันที อีธานบอกว่าเขาจะรีบไปหาสมุดโน้ตนั้น อีธานไปหาเคทและขอที่จะคุยกับเธอโดยลำพัง เคทยังคงไม่ยอมพูดอะไร ก่อนที่อีธานจะออกไปจากลาน เขาก็ได้เห็นป้ายแปลกๆ ที่เขียนสิ่งที่ไม่ควรทำในเมืองนี้เอาไว้ อย่าพยายามที่จะหลบหนี อย่าพูดหรือถามถึงอดีตทั้งของตัวเองและของคนอื่นๆ ถ้าโทรศัพท์ดังต้องรับสายในทันที ต่อมา อีธานได้แอบเข้าไปในห้องดับจิตของเมือง เขาได้สมุดโน้ตนั้นมาในที่สุด อีธานนำมันมาให้กับเบเวอร์ลี่ สมุดโน้ตมีแผนที่และทางหนีที่เป็นไปได้ ถูกเขียนเอาไว้ เบเวอร์ลี่บอกว่าพวกเขาจำเป็นต้องเอาเครื่องติดตามที่ถูกฝังเอาไว้ออกก่อน มันอยู่ในตัวของชาวเมืองทุกคน อีธานกับเบเวอร์ลี่มาเจอเข้ากับเคทและสามี พวกเขาชวนอีธานกับเบเวอร์ลี่ให้ไปทานอาหารร่วมกัน แผนการหลบหนีได้เริ่มต้นขึ้น อีธานพาเอาเครื่องติดตามที่ถูกฝังเอาไว้ออก เขานำของที่จำเป็นในการหลบหนีไปซ่อนไว้ในป่าใกล้ทางออก อีธานสังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังยิงบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก เขากลับมาหาเบเวอร์ลี่ ช่วงที่พวกเขาทานอาหารเย็นกับเคทคือช่วงที่ดีที่สุดในการหลบหนี เบเวอร์ลี่แค่ต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วเอาเครื่องติดตามไปซ่อนไว้ในนั้น มันจะช่วยซื้อเวลาให้กับพวกเขา เบเวอร์ลี่รู้สึกเป็นกังวล หลังทานอาหารที่บ้านของเคทได้สักพัก อีธานก็ขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำก่อน เพื่อเตรียมตัวตามแผน โชคร้ายที่ในระหว่างนั้น เบเวอร์ลี่ที่กำลังเป็นกังวลกลับเผลอพูดถึงอดีตของตัวเองออกไป มันผิดกฎข้อที่สองของเมือง เบเวอร์ลี่พยายามที่จะเปลี่ยนเรื่อง แต่นั่นกลับสายไปซะแล้ว อีธานกลับมาที่โต๊ะ เบเวอร์ลี่รีบไปเข้าห้องน้ำและซ่อนเครื่องติดตามของเธอและออกไปกับอีธาน เบเวอร์ลี่เริ่มที่จะสติแตก โทรศัพท์ทุกเครื่องในเมืองดังขึ้นพร้อมกัน ชาวเมืองพากันวิ่งออกมาจากบ้าน และเริ่มไล่ล่าเบเวอร์ลี่ในทันที เธอกับอีธานพยายามที่จะหนี แต่พวกเขาทั้งสองกลับคลาดกัน เบเวอร์ลี่ถูกจับได้ เธอถูกพาตัวไปที่ลานกลางเมือง อีธานทำได้แค่มองดูเพราะทำอะไรไม่ได้แล้ว เบเวอร์ลี่ถูกจัดการต่อหน้าทุกคน เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอะไรหากทำผิดกฎของเมือง อีธานแอบเข้ามาพบเคทที่บ้านแบบเงียบๆ เขาถามว่าเธอรู้ตัวใช่ไหมว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไป เคทบอกว่ามันเป็นตัวของเบเวอร์ลี่เองที่ทำผิดกฎ เธอเองก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนัก ถ้าเธอไม่แจ้งเรื่องนี้กับนายอำเภอ มันจะเป็นตัวเธอกับสามีเองที่ต้องเจอกับเรื่องที่เขาเพิ่งเห็น อีกด้านหนึ่ง เทเรซาผู้เป็นภรรยาของอีธานยังคงไม่ได้รับการติดต่อหรือร่องรอยใดๆของสามี แม้จะผ่านมาหลายอาทิตย์ เธอกับลูกเดินทางไปที่หน่วยสืบราชการลับที่ไอดาโฮ ซึ่งเป็นที่ที่ใกล้กับจุดที่รถของอีธานได้เกิดอุบัติเหตุ เทเรซาใช้ข้อมูลของอีธานเข้าดูเอกสารจนได้พบกับเบาะแส ที่ชี้ไปยังเมืองที่ชื่อว่า Wayward Pines แต่เมื่อเธอกับลูกชายเข้าใกล้เมืองนั้นนายอำเภอก็โผล่มาและเตือนว่ารถของพวกเขากำลังน้ำมันรั่วกลับมาที่อีธานเขาแอบขึ้นรถส่งนมมาจนมาโผล่ในสถานที่แปลกๆที่นี่มันเหมือนกับโรงงานบางอย่างมีรถมากมายถูกจอดทิ้งเอาไว้ที่นี่หนึ่งในนั้นคือรถของเทเลซ่าซึ่งเป็นภรรยาของเขารถเต็มไปด้วยฝุ่นหนาจนเหมือนกับว่ามันจอดที่นี่มานานหลายปีแต่ก่อนที่เขาจะได้รู้อะไรไปมากกว่านี้อีธานก็ถูกนายอำเภอพบและถูกจัดการจนสลบไปเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่โรงพยาบาลแพมบอกกับอีธานว่าบ้านของเขาถูกจัดเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วมันคือบ้านที่เคยเป็นของเบเวอร์ลี่อีธานไปที่บ้านหลังนั้นเขาถึงกับช็อกไปเลยเมื่อได้เจอกับภรรยาและลูกของตัวเองที่รอเขาอยู่อีธานตัดสินใจที่จะไม่บอกอะไรกับครอบครัวของเขาเพราะมันเสี่ยงเกินไปเขาตัดสินใจที่จะไปเผชิญหน้ากับนายอำเภอดูเหมือนว่าเขากับแพมกำลังจะคุยถึงเรื่องบางอย่างกันอยู่แบบลับๆอีธานบอกว่าการกระทำของเขามันไม่ต่างอะไรกับฆาตกรบรรยากาศเริ่มที่จะตึงเครียดจู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นแพมรีบรับโทรศัพท์มีคำสั่งเข้ามาว่าให้นายอำเภอหยุดการกระทำของเขาอีธานออกไปหลังได้รู้ว่าสองคนนี้เป็นแค่หุ่นเชิดของใครบางคนอีธานเรียกเคทออกไปพบแบบลับๆที่ป่าในคืนนั้นเขาพยายามเค้นความจริงจากเธอว่าทั้งหมดนี่มันคืออะไรกันแน่เคทบอกว่ารู้ตัวอีกทีเธอเองก็ตื่นมาที่เมืองนี้ไม่ต่างจากอีธานเธอพยายามตามหาเจ้าหน้าที่อีกคนที่มาที่นี่พร้อมกับเธอแต่เขากลับถูกนายอำเภอจัดการพอพยายามที่จะหลบหนีนั่นทำให้เคทจึงจำเป็นต้องตามน้ำไปก่อนเพราะเป็นทางลอดเดียวในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันเบนซึ่งเป็นลูกชายของอีธานก็บังเอิญปั่นจักรยานมาเห็นและคิดว่าพ่อของตัวเองกำลังนอกใจเขานำเรื่องนี้ไปบอกกับแม่เทเรซาโกรธมากเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอตัดสินใจที่จะทิ้งอีธานและออกไปจากเมืองนี้ในคืนนั้นอีธานกลับมาและได้พบแค่เพียงบ้านที่ว่างเปล่าแหวนแต่งงานของเทเรซาถูกวางทิ้งเอาไว้เทเรซากับลูกชายของเธอกำลังออกไปจากเมือง Wayward Pines นายอำเภอขับรถตามมาและเข้าไปหยุดทั้งสองมันจะไม่มีใครออกไปจากเมืองนี้ได้อย่างเด็ดขาดเบนพยายามที่จะขัดขืนเขาถูกนายอำเภอจัดการสั่งสอนไปในทันทีเทเรซากำลังจะถูกจัดการโชคดีที่อีธานเข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันทั้งสองเข้าต่อสู้กันนายอำเภอถูกเบนขับรถชนในตอนที่เผลออีธานใช้ปืนจัดการกับนายอำเภอไปได้ในที่สุดเขาขโมยรีโมทและทำการเปิดประตูหนาที่ปิดกั้นเมืองกับโลกภายนอกเอาไว้อีธานพาภรรยาและลูกขึ้นรถไปพวกเขากำลังจะออกไปจากเมืองบ้าๆนี้แต่ว่าตอนนั้นเองจู่ๆเสียงร้องคำรามของบางสิ่งบางอย่างก็ได้ดังขึ้นมีบางอย่างพุ่งเข้ามาและลากร่างของนายอำเภอออกไปอีธานรีบปิดประตูและขับกลับเข้าเมืองไปในทันทีมีบางอย่างที่อยู่ด้านนอกนั้นเขาบอกความจริงทั้งหมดกับเทเลซาตอนนั้นเองจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินมาที่บ้านของพวกเขาชายคนนั้นยื่นเครื่องแบบกับเบนมีจดหมายถูกแนบมาด้วยมันแจ้งว่าเบนจะต้องเข้าเรียนที่โรงเรียนประจำเมืองนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เมื่อไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่ออีธานเลยบอกว่าพวกเขาคงจะต้องตามน้ำไปและทำตามกฎบ้าๆพวกนี้ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยอีธานแอบเข้าไปขโมยปืนที่สำนักงานของนายอำเภอในเช้าวันถัดมาแต่ก่อนที่เขาจะออกไป นายกเทศมนตรีของเมืองกลับเข้ามาและมอบตำแหน่งนายอำเภอของเมืองให้กับอีธาน เขารู้สึกงงมากว่านี้มันคืออะไรกันแน่ แต่อีธานก็ตัดสินใจตามน้ำไปก่อน การได้เป็นนายอำเภอมันอาจทำให้เขาได้รู้ถึงความจริงที่เมืองนี้ปกปิดเอาไว้ หลังทุกคนออกไป อีธานก็เริ่มสำรวจห้องของนายอำเภอ จนได้เจอเข้ากับกล่องนิรภัยที่ถูกซ่อนเอาไว้ ภายในนั้นมีข้อมูลของชาวเมืองทุกคน ตอนนั้นเอง จู่ๆชายคนหนึ่งก็ถูกลากเข้ามาที่สำนักงานของนายอำเภอ ชายคนนี้พ่นคำหยาบมากมายบนทรัพย์สินของเมือง อีธานบอกว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ต่อเอง ตัดมาที่เบน เทเรซาพาเขามาส่งที่โรงเรียนใหม่ ครูใหญ่ของที่นี่ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นภรรยาของนายกเทศมนตรี เธอเริ่มถามคำถามแปลกๆกับเบน ทางด้านของอีธาน อีธานเริ่มถามคำถามกับชายที่ถูกพาเข้ามาที่สำนักงานของนายอำเภอ เขามีชื่อว่าจอห์น จอห์นบอกกับอีธานว่าเขาทนกับเมืองบ้าๆนี้ไม่ไหวอีกแล้ว เขาติดอยู่ที่เมืองนี้มาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง จอห์นบอกว่าเขาพยายามที่จะหนีออกไปจากเมืองนี้มานับไม่ถ้วน แต่ก็ไม่เคยที่จะทำสำเร็จ จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น อีธานรับสาย เสียงผู้หญิงที่ปลายสายสั่งให้อีธานจัดการกับจอห์นซะ เข้ามาบอกเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้กับเทเรซา พวกเขาจำเป็นต้องเล่นตามบทไป จนกว่าจะได้ข้อมูลที่มากกว่านี้ หลังเทเรซามาส่งเบนที่โรงเรียนในวันถัดมา เธอก็ออกปากเชิญครูใหญ่และสามีให้ไปทานอาหารที่บ้านของเธอ แต่ครูใหญ่กลับเชิญให้เทเรซากับสามีมาร่วมงานเลี้ยงประจำเมืองที่จัดขึ้นในคืนนี้แทน แผนการของอีธานมันล้มเหลว เขาไม่ได้ข้อมูลอะไรจากนายกเทศมนตรีมาเลยสักนิด อีธานกลับไปที่สำนักงานในอำเภอ เขาตัดสินใจที่จะปล่อยให้จอห์นหนีออกไปจากเมืองแบบเงียบๆ แต่จอห์นกลับรู้สึกผิด และไม่อยากให้อีธานต้องมาซวยเพราะเขา จอห์นบอกถึงจุดที่เป็นช่องว่างในการหลบหนีที่เขาค้นพบก่อนที่จะตัดสินใจสละชีวิตของตัวเอง อีธานกลับมาที่บ้านด้วยความตกใจ เขาบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเทเลซา เทเลซาเองก็บอกว่าเธอเพิ่งได้รับมอบหมายงานใหม่มาจากเมือง อีธานหยิบอาวุธและไปตามจุดที่จอห์นบอกเอาไว้ แต่เมื่อไปถึงเขากลับถูกบางสิ่งบางอย่างจ้องมองมาจากทางด้านหลังโดยที่ไม่รู้ตัว หลังมาถึงจุดที่จอห์นบอกเอาไว้ อีธานก็ถูกบางสิ่งบางอย่างเข้าโจมตี เขาพยายามใช้ปืนต่อสู้กับมัน แต่เจ้าสิ่งนั้นกลับเร็วเกินไป โชคดีที่อีธานยิงไปโดนหนึ่งในพวกมัน จึงทำให้เขารอดมาได้ กลับมาที่เมือง เทเลซาพยายามห้ามไม่ให้เบนไปโรงเรียน พวกเขาไม่ควรไว้ใจใครทั้งนั้น แต่เบนกลับบอกว่าแต่เขาไม่ไปโรงเรียน มันอาจทำให้พวกเขาดูผิดสังเกตมากขึ้นไปกว่าเดิม เทเลซาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมทำตามไปก่อน เมื่อมาถึงโรงเรียน เบนกับนักเรียนอีกสองคนก็ถูกเรียกตัวไปพบที่ห้องปฐมนิเทศ ครูใหญ่บอกพวกเขาถึงสิ่งมีชีวิตกินเนื้อที่ถูกเรียกว่าแอบบี้ พวกมันคือสัตว์กลายพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ พวกอบิสเดินทางเป็นฝูง และมีความสามารถในการดมกลิ่นและฟังที่เหนือกว่ามนุษย์หลายสิบเท่า พวกมันสามารถสังหารทหารติดอาวุธได้ภายในไม่กี่วินาที ขณะเดียวกัน เทเลซาได้ถูกเรียกตัวไปในฐานะนายหน้าซึ่งเป็นงานใหม่ที่เธอได้รับ งานของเทเลซาคือการแจกบ้านให้กับคนในเมือง แทนที่จะเป็นการขายบ้าน เทเลซาเดินทางมาที่โรงพยาบาล เพื่อพบลูกค้าคนแรกของเธอที่ชื่อว่าเวน เขาเพิ่งตื่นขึ้นมา และยังคงอยู่ในสภาพที่สับสน เทเลซารู้ได้ทันทีว่าเขาคงไม่ต่างจากเธอและอีธาน เธอถามกับเวนว่าเขาจำเรื่องของตัวเองได้บ้างไหม แพมเข้ามาขัดจังหวะทั้งสอง เธอบอกว่าพวกเขาไม่ควรที่จะคุยกันถึงเรื่องพวกนี้ เทเรซาพาเวนไปที่บ้านหลังใหม่ ที่เขาจะได้รับในฐานะประชากรของเมือง เธอทำเหมือนว่ากำลังพาชมบ้านตามปกติ แต่เมื่อได้โอกาส เทเรซาก็เปิดเครื่องอบผ้าและเริ่มเตือนเวนเกี่ยวกับกล้องและไมโครโฟน เธอถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาจำได้ เวนบอกว่าเขาตื่นขึ้นมาในสิ่งที่เหมือนกับห้องเล็กๆ ที่นั่นมีคนมากมายที่กำลังหลับและอยู่ในห้องแบบเดียวกับเขา กลับมาที่โรงเรียน ครูใหญ่ถามกับเบนและนักเรียนอีกสองคนว่าพวกเขาจำอะไรได้บ้างก่อนที่จะมาที่เมืองนี้ นักเรียนทั้งสามคนประสบอุบัติเหตุเหมือนกันทุกคน และพอรู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ที่เมืองนี้แล้ว ครูใหญ่บอกว่าพวกเขาอาจรู้สึกเหมือนตัวเองหมดสติไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วัน แต่นั่นกลับไม่ใช่ สิ่งที่พวกเขาเจอมันไม่ใช่อุบัติเหตุเลยด้วยซ้ำ พวกเขาทุกคนที่นี่ถูกเลือกให้มาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ทุกคนที่นี่ถูกปลุกขึ้นมาจากห้องจำศีลซึ่งทำหน้าที่รักษาให้ผู้คนมีชีวิตอยู่มาถึง สองพัน ปี ปีที่พวกเขาอยู่ตอนนี้คือปี สี่พันยี่สิบแปด ชายที่ชื่อเดวิดรู้ถึงการมีอยู่ของแอบบี้ เขาเลยสร้างเมือง Wayward Pines ขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์รอดจากการสูญพันธุ์ ครูใหญ่ห้ามไม่ให้นักเรียนทั้งสามคน บอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดแม้แต่พ่อแม่ หนึ่งในนักเรียนเคยแหกกฎนี้ และทำให้ครอบครัวของเขาต้องพินาศมาแล้ว หลังการปฐมนิเทศจบลง นักเรียนทั้งสามคนก็ถูกนำไปเข้าร่วมพิธีต้อนรับสู่การเป็นรุ่นแรก ตัดกลับมาที่อีธาน หลังเขาหนีมาได้ เขาก็ถูกเดวิดหรือผู้ที่สร้างเมืองนี้ขึ้นมาช่วยเอาไว้ พวกแอบบี้ฝูงใหญ่กำลังใกล้เข้ามา พวกเขารีบพาอีธานขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีออกไป เดวิดพาอีธานไปที่ศูนย์วิจัยหลัก แพมซึ่งเป็นน้องสาวของเดวิดพาอีธานไปทำแผล เธอบอกว่าเดวิดต้องการให้อีธานมาเป็นส่วนหนึ่งในทีม เพื่อช่วยปกป้อง Wayward Pines ในทางกลับกัน เทเลซาที่ไม่รู้อะไรกลับพยายามหาข้อมูลจากเอกสารของนายหน้าคนก่อนๆ หัวหน้าของเธอเข้ามาเห็น และรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาเอาเอกสารไปและเตือน ไม่ให้เทเลซายุ่งกับเรื่องพวกนี้เด็ดขาด เคทเข้ามาและชวนเทเลซาออกไปดื่มกาแฟ ที่เธอทำแบบนี้เพื่อซื้อเวลาให้คนส่งของเข้าไปขโมยของมาจากห้องทำงานของเทเลซา เคทบอกว่าพวกเขาควรที่จะร่วมมือกันเพื่อตามหาความจริง ของที่ถูกขโมยมาถูกนำไปส่งให้กับสามีของเคท ทางด้านของอีธาน เดวิดได้เล่าถึงความจริงทั้งหมด และพาเขาไปดูห้องจำศีล ชาวเมืองทั้งหมดถูกกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับเดวิดจับมาเข้าสู่การจำศีลโดยที่ไม่ได้ยินยอม สิ่งที่พวกเขาจำได้ก่อนที่จะตื่นมา ส่วนมากจึงเป็นอุบัติเหตุ อีธานบอกว่านี่มันไม่ถูกต้อง เดวิดบอกว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นมากนัก ถ้าไม่ทำแบบนี้ พวกแอบบี้ก็จะครองโลกและทำให้มนุษย์ต้องสูญพันธุ์ ปี สองพันสิบสี่ เดวิดและแพมได้รวบรวมคนที่เชื่อมั่นในแนวคิดของพวกเขา เพื่อเข้าร่วมโครงการ Wayward Pines เขาทำให้คนที่เคยมีชีวิตที่แสนเศร้าและไม่อยากตื่นขึ้นมาในวันต่อไปได้มีชีวิตใหม่ที่ดี การจำศีลได้เริ่มต้นขึ้น เดวิดและแพมตื่นขึ้นมาเมื่อเวลาผ่านไป สองพัน ปี ตามที่เดวิดได้คำนวณเอาไว้ สองพัน ปี จะเป็นเวลาที่เพียงพอสำหรับการฟื้นฟูทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เขาคิด มนุษย์ได้สูญพันธุ์ไปจนหมด จากการลุกลามของพวกแอบบี้ เมืองในอุดมคติได้ถูกสร้างขึ้น แต่มันกลับมีคนพยายามที่จะแหกกฎและนำอันตรายมาสู่เมือง หลังได้รู้เรื่องราวทั้งหมด อีธานก็บอกว่าเขาจะปกป้องชาวเมืองจากอันตรายทั้งหมด และนั่นก็รวมไปถึงตัวเดวิด ทางด้านของเคท เธอและกลุ่มได้ทำการสร้างระเบิดขึ้นมา อีกด้านหนึ่ง เทเรซาได้ขโมยข้อมูลมาจากสำนักงานออกมาเมื่อได้โอกาส เช้าวันต่อมา อีธานกลับมาที่บ้าน และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เทเรซาฟัง แต่นั่นกลับทำให้เธอไม่เชื่อ และคิดว่าอีธานคงโดนคนพวกนั้นล้างสมองไปแล้ว จู่ๆรถของอีธานก็เกิดเสียขึ้นมา มันทำให้เทเรซาต้องเดินไปส่งเบนที่โรงเรียน เธอเกิดสงสัยขึ้นมาว่าโรงเรียนนี้กำลังสอนอะไรให้กับเด็กกันแน่ เทเรซาถามกับครูใหญ่ แต่ครูใหญ่ก็บอกว่าเธอไม่ต้องห่วง และปล่อยให้หน้าที่ดูแลเด็กเป็นของเธอ เทเรซาออกมา และเดินทางไปยังแปลงที่ สามสิบสาม มันเป็นสถานที่ที่ข้อมูลมันดูแปลกออกไป ผืนดินของที่นี่มันไม่ปกติ ที่บ้าน อีธานพบระเบิดถูกซ่อนเอาไว้ในกระโปรงรถของเขา อีธานเริ่มสอบสวนจนได้พบกับกลุ่มต่อต้าน สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มถูกจับได้ เขามอบกระดาษใบหนึ่ง และบอกให้สมาชิกคนนั้นส่งกระดาษที่เขาให้กับเคทก่อนที่จะปล่อยตัวไป ที่โรงเรียน ครูใหญ่ได้บอกกับนักเรียนว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนกลุ่มแรกที่ให้กำเนิดลูกหลานให้กับเหล่ามวลมนุษย์ เบนกับนักเรียนหญิงเอมี่ถูกยกตัวอย่างว่าพวกเขาจะถูกจับคู่ และมอบชีวิตที่แสนสุขดังฝันให้ ดูเหมือนว่าเอมี่จะชอบเบน เธอบอกเรื่องนี้กับครูใหญ่ ซึ่งเธอก็สนับสนุนว่าความรู้สึกที่เธอมีมันคือเรื่องที่ดี ต่อมาเอมี่ได้ชวนเบนไปเดินเล่นในป่าด้วยกันในตอนกลางคืน กลับมาที่เทเรซาเธอบอกกับหัวหน้าถึงความผิดปกติในแปลงที่ สามสิบสาม เขาหยุดเธอ และเตือนถึงกล้องและไมโครโฟนที่กำลังจับตาพวกเขาอยู่ ทางด้านของเคท เธอมาหาอีธานหลังได้รับข้อความที่เขาส่งไป อีธานรู้ดีว่าเคทคือหัวหน้ากลุ่มต่อต้าน ที่วางแผนระเบิดกำแพงเพื่อมอบอิสรภาพให้กับชาวเมือง เขาเล่าถึงความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับที่นี่ แต่ก็เหมือนกับเทเรซา เคทคิดว่าอีธานถูกคนพวกนั้นล้างสมองไปแล้วเพื่อหลอกใช้ เธอกลับไปและสั่งให้เร่งแผนการขึ้นไปอีกขั้น พวกเขาต้องรีบทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะถูกจับได้ สามีของเคทเริ่มการแจกจ่ายระเบิดทั้งหมดในทันที ในคืนนั้น เคทและกลุ่มต่อต้านได้มารวมกันที่กำแพงเพื่อวางระเบิด อีธานมาถึงและพยายามที่จะห้ามพวกเขา อีธานจำใจต้องจับเคทเป็นตัวประกัน เพื่อให้กลุ่มต่อต้านยอมฟัง ระเบิดทั้งหมดถูกปลด อีธานนำกลุ่มต่อต้านไปขัง เขาพยายามอธิบายกับเคทว่าสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดมันคือความจริง เคทบอกว่าพวกเขาจะไม่มีทางหยุด นี่มันเพิ่งแค่เริ่มต้น อีธานสังเกตได้ว่าบางคนในกลุ่มต่อต้านได้หายตัวไป เขารีบไปหาแพมเพื่อตามหากลุ่มต่อต้านที่เหลือ อีกด้านหนึ่ง เอมี่กับเบนได้แอบขึ้นไปบนรถส่งของที่กำลังจะเข้าไปในป่า กลายเป็นว่าคนส่งของคือหนึ่งในกลุ่มต่อต้าน เอมี่เจอเข้ากับกับระเบิดในกล่องดนตรี และบังเอิญเปิดมันโดยที่ไม่รู้ตัว อีธานรีบตามรถส่งของไป เขาถูกคนของกลุ่มต่อต้านเข้าขัดขวาง อีธานวิ่งตามรถส่งของคันนั้นมาได้ทัน แต่มันกลับระเบิดต่อหน้าต่อตาของเขา อีธานถึงกับสับสน เมื่อได้เจอร่างของเบนที่กระเด็นออกมาเพราะแรงระเบิด เขารีบพาเบนไปส่งที่โรงพยาบาล หมอแจ้งกับอีธานว่าเบนไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก เดวิดรีบมาที่โรงพยาบาลหลังรู้เรื่องที่เกิดขึ้น แพมเข้ามาห้ามและบอกให้เขาใจเย็นไว้ เดวิดมาสงบสติอารมณ์ที่ร้านกาแฟ เขารู้สึกแปลกๆ เมื่อได้เห็นพนักงานในร้านคนหนึ่งที่ชื่อว่าลูบี้ หลังตรวจสอบกับฐานข้อมูล เดวิดก็ได้รู้ว่าลูบี้แอบเอาชิปที่ฝังอยู่ในตัวของเธอออกไปแล้ว นี่มันไม่ปกติ มีใครบางคนที่ทรยศ และคอยช่วยเหลือกลุ่มต่อต้านอยู่แบบลับๆ เดวิดสั่งให้แพมเริ่มการสอบสวนในทันที อาสาสมัครส่วนมากยังคงเชื่อมั่น และยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อ Wayward Pines แพมสืบสวนต่อมาเรื่อยๆ จนได้พบกับอาสาสมัครที่ชื่อว่าเลจี้ เขาแอบช่วยเหลือ และคอยลบหลักฐานให้กับคนที่เผลอพูด และเล่าถึงเรื่องในอดีตของตัวเองออกมา เลจี้บอกว่าความสงสัยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์แพมรู้เรื่องแล้วแต่ก็ตัดสินใจที่จะเก็บมันไว้เป็นความลับเรื่องตัดมาที่เคทเธอฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตในตอนที่เธอเพิ่งตื่นขึ้นมาเคทโวยวายและพยายามที่จะหนีไปจากเมืองบ้าๆนี้แต่เธอก็ถูกแพมฉีดยาระงับประสาทเพื่อทำให้สงบลงเดวิดมาหาเธอที่ถูกขังอยู่หลังก่อความวุ่นวายเขาถามว่าทำไมเคทถึงได้ทำในสิ่งที่อาจนำอันตรายมาสู่คนจำนวนมากลงไปเคทบอกว่าเขานั่นแหละที่ขังทุกคนเอาไว้ที่นี่เดวิดบอกว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนี่เป็นหนทางเดียวที่ทำให้มนุษยชาติอยู่รอดแต่เคทกลับเลือกที่จะไม่เชื่อคำพูดใดๆของเดวิดและคิดว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องโกหกต่อมาเดวิดได้กลับมาที่ศูนย์วิจัยหลักเขาสั่งให้หน่วยรักษาความปลอดภัยจัดการกับเลจี้ในทันทีแพมพยายามเกลี้ยกล่อมทุกวิถีทางเพื่อให้เดวิดปล่อยเข้าไปแต่เดวิดกลับไม่สนและทำการส่งเลจี้กลับไปสู่การจำศีลที่โรงพยาบาลครูใหญ่ได้เดินทางมาเยี่ยมเบนเธอกล่าวหาว่าอีธานเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้ครูใหญ่โกหกว่าอีธานเป็นคนที่แอบปล่อยตัวคนส่งของมาเพราะเขาเป็นเพื่อนของสามีเคทคำพูดพวกนั้นทำให้เบนผิดหวังและเริ่มจะไม่เชื่อพ่อของตัวเองอีกด้านหนึ่งกลุ่มต่อต้านยังคงพยายามที่จะระเบิดกำแพงต่อไปพวกเขาทำลายกล้องวงจรปิดและขโมยรถบรรทุกออกมาอีธานรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเขารีบตามรอยรถบรรทุกคันนั้นไปอีธานจับสามีของเคทที่กำลังหลบหนีมาได้แต่เขากลับเป็นแค่นกต่อกลุ่มต่อต้านอีกคนขับรถบรรทุกพุ่งชนประตูทางออกและพังมันได้สำเร็จพวกแอบบี้เริ่มที่จะบุกเข้ามาที่เมืองโชคดีที่อีธานสามารถต้านพวกมันเอาไว้ได้ประตูที่พังถูกซ่อมแซมเดวิดบอกกับอีธานว่าพวกเขาจะเสี่ยงมากไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเขาสั่งให้อีธานจัดการกับเคทเพื่อจบเรื่องทุกอย่างซะที่โรงพยาบาลแพมแอบเอาคีย์การ์ดมาให้กับเทเรซ่าเมื่อได้โอกาสเธอควรที่จะรู้ความจริงทุกอย่างเทเรซ่าใช้คีย์การ์ดนั้นแอบเข้าไปในที่ดินแปลงที่สามสิบสามเบนที่อยู่ที่โรงพยาบาลได้ยินเสียงโวยวายมาจากห้องของเอมี่อาการของเธอแย่ลงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนอีธานกลับมาที่เมืองเขาเอารูปของสมาชิกในกลุ่มต่อต้านที่ถูกพวกแอบบี้จัดการให้สามีของเคทดูสิ่งที่เขากำลังทำไม่ใช่การปลดปล่อยชาวเมืองแต่เป็นการนำอันตรายมาสู่ทุกคนสามีของเคทเข้าใจและยอมบอกชื่อของสมาชิกกลุ่มต่อต้านทั้งสิบสี่คนเขารีบตามรอยคนพวกนั้นไปในทันทีที่แย่คือทุกคนเอาเครื่องติดตามออกกันหมดแล้วการตามจับคนที่เหลือจึงไม่ใช่อะไรที่ง่ายที่โรงพยาบาลนักเรียนทั้งหมดได้มารวมตัวกันพวกเขาต้องการที่จะกำจัดกลุ่มต่อต้านไปให้หมดและในเมื่ออีธานไม่ยอมทำพวกเขาก็จะทำมันด้วยตัวเองกลุ่มนักเรียนบุกเข้าไปที่สำนักงานนายอำเภอกลุ่มต่อต้านค่อยๆถูกจัดการไปทีละคนทีละคนเคทกำลังจะเป็นรายต่อไปโชคดีที่อีธานเข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันอีธานขอร้องให้เธอช่วยเขาตามหากลุ่มต่อต้านที่เหลือก่อนที่มันจะสายเกินไปเคทยังคงปฏิเสธเทเรซาเดินเข้ามาเธอบอกให้พวกเขาทั้งสองคนรีบตามมาดูสิ่งที่เธอพบแปลงที่ดินที่สามสิบสามคือส่วนเก็บข้อมูลกลางของเมืองมีวิดีโอของคนที่หนีออกไปได้บางส่วนอยู่ในนั้นมันแสดงถึงโลกภายนอกที่ล่มสลายไปแล้วจริงๆพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะสายเกินแก้อีธานไปหาเดวิดเขาบอกว่าเขาจะจัดการกับเคทเงื่อนไขคือชาวเมืองทุกคนจะต้องมารวมตัวกันเพื่อดูการประหารในคืนนั้นอีธานได้นำตัวเคทขึ้นมาที่ลานกลางเมืองแต่แทนที่จะประหารอีธานกับเคทกลับใช้โอกาสนั้นบอกความจริงทั้งหมดกับทุกคนครูใหญ่พยายามปกปิดความจริงและบอกว่าสิ่งที่เอธานพูดมันเป็นเรื่องโกหกเธอถูกเทเรซาตบหน้าจนสลบไป ตอนนั้นเอง จู่ๆเดวิดก็ตัดสินใจตัดไฟทั้งหมดของเมือง นั่นรวมไปถึงระบบรั้วไฟฟ้าที่ปกป้องทุกคนเอาไว้ พวกแอบบี้พากันบุกเข้ามา แพมบอกให้อีธานรีบพาชาวเมืองไปที่แปลงที่ดินที่ สามสิบสาม เขารีบทำตามนั้น อีธานไปหยิบอาวุธ ในขณะที่เทเรซารีบไปช่วยเบนกับเอมมี่ ขณะเดียวกัน แพมก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้เดวิดอยู่ในสิ่งที่เขาคิดกำลังจะทำ แต่เดวิดกลับบอกว่ามันสายเกินไปแล้ว แพมถูกนำตัวกลับเข้าสู่การจำศีลที่โรงพยาบาล หมอบอกกับเทเรซาว่ามันยังอันตรายเกินไปที่จะย้ายตัวเอมมี่ เธอบอกกับหมอว่ามันไม่มีทางอื่นแล้ว หมอรีบออกไปเอายาและสิ่งจำเป็นสำหรับเอมี่ แต่เขากลับถูกพวกแอบบี้ที่บุกมาจัดการ เทเรซากับเบนรีบพาตัวเอมี่ออกไป พวกเขากำลังจะถูกจัดการ โชคดีที่อีธานตามมาช่วยทั้งสามไว้ได้ทัน พวกแอบบี้เข้ามาและเริ่มจัดการชาวเมือง เคทและกลุ่มต่อต้านพยายามที่จะยื้อเวลาเอาไว้ แต่พวกแอบบี้กลับแข็งแกร่งมากเกินไป เคทเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ เธอช่วยชาวเมืองเท่าที่ทำได้ และรีบตามมาหลบในอุโมงค์ของแปลงที่ดินที่ สามสิบสาม อีธานถามกับครูใหญ่ว่าอุโมงค์นี้มันจะพาพวกเขาไปที่ไหน ตอนแรกเธอก็เลี่ยงที่จะตอบเพราะยังเชื่อมั่นในตัวเดวิด แต่อีธานกับคนอื่นๆรวมถึงเบนก็บอกว่าเธอไม่เห็นหรือไงว่าเดวิดคือคนที่ปล่อยพวกแอบบี้เข้ามาในเมือง ครูใหญ่ยอมบอกว่าอุโมงค์นี้จะเชื่อมไปยังศูนย์วิจัยอีกแห่งบนภูเขา อีธานรีบพาทุกคนออกไป ครูใหญ่เลือกที่จะอยู่ที่นี่ ในทางกลับกัน นักเรียนทั้งหมดได้ถูกเดวิดเรียกตัวออกไปที่ไหนสักแห่ง เคทกับอีธานล่วงหน้าออกไปเคลียร์พื้นที่ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดถูกสั่งให้เข้าจัดการกับทั้งสอง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่คิดว่านี่มันไม่ถูกต้อง เขาใช้จังหวะนั้นเข้าไปช่วยแพมออกมา เคทกับอีธานจัดการกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้สำเร็จ พวกเขาวิทยุไปบอกกับเทเรซ่าให้พาทุกคนขึ้นมา พวกแอบบี้บุกเข้ามาแล้ว ครูใหญ่ถูกพวกมันจัดการ อีธานกับเคทรีบตามมาช่วยคนที่เหลือ และถ่วงเวลาเอาไว้ อีธานกับคนกลุ่มสุดท้ายขึ้นลิฟต์หนีมาได้ กระแสไฟถูกตัด พวกแอบบี้ค่อยๆใกล้เข้ามา อีธานบอกกับเบนว่าเขาจะวางระเบิดที่นี่และรีบตามไป แต่เขากลับไม่ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้ เวลามันไม่เหลือแล้ว อีธานตัดสินใจระเบิดตัวเองไปพร้อมกับพวกแอบบี้ที่ไล่ตามมาเพื่อช่วยทุกคน เบนตะโกนเรียกพ่อของเขา ปีแผ่นเหล็กตกลงมากระแทกหัวของเบนจนเขาสลบไป แพมพาเคทมาดูความจริงทั้งหมด เธอสัญญาว่าจะทำมันให้ถูกต้อง เบนได้ตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล เอมมี่ที่ตอนนี้เป็นพยาบาลเรียกเขาด้วยนามสกุล เหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยรู้จักกัน เบนถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งเอมมี่ก็กระซิบตอบเขาเบาๆว่าพวกเขากำลังดูเราอยู่ เบนอยู่ในการโคม่ามานานถึงสามปี พวกผู้ใหญ่ทั้งหมดได้ถูกส่งกลับเข้าสู่การจำศีล เบนเดินออกมาได้ได้พบกับนักเรียนรุ่นแรกที่กำลังทำหน้าที่ต่างๆในเมือง รูปปั้นของเดวิดได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสรรเสริญ และเมื่อมองไปที่ด้านบน เบนก็ได้เห็นลากของกลุ่มต่อต้านที่ถูกแขวนเอาไว้เพื่อย้ำเตือนว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอะไร หากว่าพยายามที่จะหนีไปจากเมือง และเรื่องราวของ Wayward Pines ในซีซั่นที่หนึ่งก็จบลงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก เอ็น เอฟ Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ